มาถึงช่วงสุดท้ายของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand พูดเรื่องตัวเองนิดเดียวนิดเดียวไม่เกิน 30 วินาทีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2560 จะมีการเปลี่ยนแปลงเราสองคนจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรประเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ รอติดตามตอนต่อไป
รอติดตามตั้งแต่วันจันทร์ ที่กำลังจะถึงนี้เราจะประกาศความเปลี่ยนแปลงเราสองคนจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับเอาละครับมาถึงเรื่องนี้เลยสังคมพูดกันเยอะตั้งแต่เมื่อครั้งเกิดคดีเปรี้ยวมือฆ่าจนกระทั่งถึงคดีลงมือระเบิด
อืม
สังคมก็พูดกันเยอะว่า 1. ตำรวจทำไมทำตัวตีซี้ตีสนิทกับผู้ต้องหาเหลือเกิน
อืม
2. ตำรวจทำไมปล่อยให้ผู้ต้องหาฉวยจังหวะ ไฮปาร์คแถลงการผ่านสื่อที่มาทำข่าวเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวดังนั้นเมื่อวาน แปะใหญ่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาผบ.ตร.จึงออกคำสั่งสปกตร.ด่วนที่สุดเลขที่ 0001 สปกตร/96 ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2560 ความว่า
ค่ะความว่านะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแถลงข่าวการให้ข่าวการให้สัมภาษณ์การเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชนและการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ทำถึงรองผบ.ตร.จนถึงผู้บัญชาการและผู้บังคับการทุกหน่วยนะคะใจความโดยรวมนะคะบอกว่าเนื่องจากที่ผ่านมาปรากฏว่ามีการให้ข่าวแถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ไม่เหมาะสมอันอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำรวจดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นไปในแนวทางเดียวกันจึงกำชับการปฏิบัติเพิ่มเติมดังนี้ ข้อที่ 2.1 ค่ะห้ามนำจัดให้หรือยินยอมให้ผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการควบคุมของตำรวจมาให้ข่าวแถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทุกแขนงโดยเด็ดขาดในทุกกรณี 2.2 ห้ามจัดให้ยินยอมหรืออนุญาตให้บุคคลใดบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะอยู่ร่วมกับผู้ต้องหา เว้นแต่เป็นการดำเนินการเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานประกอบการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดี ตามอำนาจหน้าที่ 2.3 ห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงกริยาอาการในลักษณะที่อาจทำให้บุคคลอื่นเข้าใจในทำนองว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัวซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ เพราะฉะนั้นให้ทุกหน่วยและผู้บังคับบัญชาทุกระดับถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดหากพบว่ามีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม ก็จะถูกพิจารณาข้อบกพร่องทั้งทางวินัยและการปกครองอย่างเฉียบขาด
อย่างเฉียบขาดเชียวหรือครับ
อย่างเฉียบขาดรับทราบนะคะคุณดนัยคะ
เชียวหรือครับ
ค่ะตามนี้แหละค่ะ
คำสั่งมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
คำสั่งมีแค่นี้ค่ะลงชื่อ
ไฮไลท์ของมันมีแค่นี้ใช่ไหมครับใครลงชื่อ
ใช่ค่ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาผบ.ตร.รู้จักไหมคะ
ดังนั้นต้องเอาภาพนี้ขึ้นจอเลย คุณฟังทางวิทยุจินตนาการตามเรานะครับภาพที่เรานำขึ้นจอเป็นสองภาพประกบกัน ภาพ ภาพขวามือของคุณผู้ชมจะเป็นภาพสาวเปรี้ยวเซลฟี่กับตำรวจตม.เชียงราย ภาพซ้ายมือเป็นชายสองคน คนที่หนึ่งกำลังเอามือป้องปากกระซิบข้างหูชายอีกคนหนึ่ง คนป้องปากกระซิบข้างหูก็คือลุงวัฒนามือระเบิด เจ้าของหู <laughs> เจ้าของหูก็คือแปะใหญ่ คนออกคำสั่งเมื่อสักครู่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา เอาละครับ
อันนี้แหละจะเป็นภาพสุดท้ายแล้วต่อไปนี้จะไม่เห็นแล้วค่ะ จะไม่เห็นแล้วค่ะมีคำสั่งออกมาจะไม่เห็นแล้วค่ะถ้าเห็นมาแย่แน่
ไปดูกันที่ภาพที่สองครับ
มีอีกภาพหนึ่งนะคะ
มีอีกภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่งนั้นขวามือของคุณผู้ชมก็ยังเป็นภาพสาวเปรี้ยวเซลฟี่หัวเราะร่ากับตำรวจตม.เชียงรายเหมือนเดิมแต่คนละ
ค่ะ
action มีความสุข
มีปะแป้งด้วยนะ
มาร์กหน้า
อ๋อมาร์กหน้าเหรอคะ
มาร์กหน้าก่อนนอน
อ๋อโอ้โห
นี่มาร์กหน้าแล้วก่อนนอน
มีมาร์กหน้าได้ด้วยเหรอคะ
เอา
อีกภาพหนึ่ง
ช่องซ้ายมือเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง เอามือโอบผู้ชายอีกคนหนึ่งจากข้างหลัง
จากด้านหลัง
ด้วยอาการหัวเราะร่าหัวเราะร่วน ออกอาการสนิทสนมเหมือนเจอเพื่อนเก่า คนที่ถูกโอบก็คือลุงวัฒนามือบึ้ม
แล้วคนที่โอบล่ะคะ
เจ้าของมือไม่ใช่ใครที่ไหน
ผบชน.
แปะเล็กแปะเล็กคราวนี้เป็นแปะเล็ก
ค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นี่ไงภาพนี้แหละสองภาพเนี้ยสามภาพนี้แหละเป็นที่มาของคำสั่งด่วนที่สุดจากบิ๊กแป๊ะค่ะผบตร.ค่ะ
ย้ำอีกทีครับ
ว่า
ข้อปฏิบัติตามคำสั่งของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาต่อไปนี้ห้ามอะไรบ้างครับ
ห้ามนำจัดให้หรือยินยอมให้ผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการควบคุมของตำรวจมาให้ข่าวแถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทุกแขนงโดยเด็ดขาดในทุกกรณี ห้ามจัดให้ยินยอมหรืออนุญาตให้บุคคลใดบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะอยู่ร่วมกับผู้ต้องหาเว้นแต่เป็นการดำเนินการเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานประกอบการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีตามอำนาจหน้าที่ ห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงกริยาอาการในลักษณะที่อาจทำให้บุคคลอื่นเข้าใจในทำนองว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ต้องหาเป็นการส่วนตัวซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ท้ายคำสั่งของแปะใหญ่ หากพบว่ามีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อ 1 และ 2 จะถูกพิจารณาข้อบกพร่องทั้งทางวินัยและทางปกครองอย่างเฉียบขาด
รับทราบนะคะ
จึงแจ้งมาเพื่อทราบและถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดลงชื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตร.ท่านผบตร.ครับคำสั่งของผบ.ไม่มีผลย้อนหลังใช่ไหมครับ
ไม่มีคำตอบค่ะ
มีผลย้อนหลังไหมครับ
ไม่มีคำตอบกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังใช่ไหมคะคำสั่งก็น่าจะไม่มีผลย้อนหลังหรือเปล่า
ฮะ ปิดท้ายด้วยข่าวสังคมมันจะร้อนไปแล้วที่เหลือยกยอดไปวันจันทร์
ลดดีกรีอีก2เรื่องค้างไว้ก่อนนะคอยทวง
นะ ค่อยทวงนะ
<laughs> คอยทวงนะ
ถ้ามีอารมณ์สนุกอยากจะเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องมิสเตอร์เค ตัวอย่างระบบอุปถัมภ์ในเมืองที่สมมุติว่าชื่อสารขันไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทย
นี่
ไม่ต้องมายุ่งกับผม
ทำให้เขาอึดอัดไปอีก2วันนะเนี่ยเขารอฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมิสเตอร์เคเนี่ย
มิสเตอร์เค เมื่อวานเราบอกว่าเราจะเปิดหน้ามิสเตอร์เคเบื้องหลังตัวป่วนณกระทรวงการคลัง วันนี้เขาทวงถามผมหมดอารมณ์
กักอีก กักอ่ะ
ผมไม่เอาตัวป่วนณกระทรวงการคลังมิสเตอร์เคกระทรวงการคลังผมไม่เปิดหน้าผมไม่เอาแล้วผมโยนทิ้งแล้ว
อ่ะ
ผมมาตั้งประเด็นใหม่ มิสเตอร์เค อีกตัวอย่างระบบอุปถัมภ์ในเมืองที่สมมุติว่าชื่อสารขัน
ตั้งชื่อเรื่องใหม่
คนละเคแล้ว
อ๋อคนละเคแล้วโอเคอ้าว
ก็พยายามฟังผมหน่อยสิคนละเคก็คนละเค
แล้วเขายังค้างคาอันเก่าอยู่ เขายังค้างคาอันเก่าอ่ะไม่เป็นไรโทรถามกันส่วนตัวใครอยากรู้เรามาเรื่องนี้ดีกว่าปิดท้าย
เดี๋ยวพูดอีกคำหนึ่งผมจะ ประกาศชื่อมือเบอร์มือถือของคุณแมวสาวให้โทรเข้ามาที่นี่
อ่ะ
โอเคปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ก็แล้วกันเอา
ปิดท้ายวันนี้ดีกว่านะคะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะวันอาทิตย์นี้ค่ะ25 มิถุนายนนี้นะคะจะมีการประมูลเบอร์สวยนะคะเบอร์โทรศัพท์เบอร์สวยนะคะเป็นรอบที่2ของปี 2560 ค่ะมีทั้งหมด168 เลขหมายนะคะเริ่มต้นที่หมวด9ตัวเหมือนมีแค่1เลขหมายเท่านั้นนะคะ0888888888 ค่ะแล้วก็มี8ตัวเหมือน2เลข7ตัวเหมือน11เลข6ตัวเหมือน154เลขหมายนะคะก็คนที่สนใจยังไงนะคะก็เขาเปิดให้มีการลงทะเบียนล่วงหน้านะคะถึงวันที่ 23 มิถุนายนค่ะผ่านทางเว็บไซต์ auction.nbtc.go.th นะคะหรือง่ายๆค่ะ 1200 call center ถามรายละเอียดได้ทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจอย่าลืมอย่าพลาดเตรียมให้พร้อมนะคะอาทิตย์นี้ 25 มิถุนายนค่ะ
เอาละครับ ที่เหลือยกยอดนะ วันจันทร์ จะเปิดหน้ามิสเตอร์เค วันจันทร์จะพูดถึงกลยุทธ์การตลาดที่เข้าขั้นวิบัติกันไปทุกที แดกดีแคลอรี่ต่ำ
ค่ะ
วันจันทร์เราจะบอกเราจะประกาศความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราสองคน
วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาละครับ